ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าจริยสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องธรรมคุ้มครองโลก ข้อความในพระสูตรก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมฝ่ายขาวสองประการย่อมคุ้มครองโลก คือ หนึ่ง หิริ ความละอายบาป สอง โอตตัปปะ ความกลัวบาป ธรรมฝ่ายขาวสองประการนี้แล หากไม่คุ้มครองโลก ชาวโลกจักไม่พึงบัญญัติว่า มารดา น้า ป้า ภรรยาของอาจารย์ หรือภรรยาของครู โลกจักถึงความสัมสอนกัน เหมือนพวกแพะ แกะ ไก่ หมู สุนัขบ้าน และสุนัขจิ้งจอก ฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย แต่เพราะเหตุที่ธรรมฝ่ายขาวสองประการนี้คุ้มครองโลก ฉะนั้น ชาวโลก จึงบัญญัติคำว่า มารดา น้า ป้า ภรรยาของอาจารย์ หรือภรรยาของครู ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร อังคุตตรนิกาย ทุกกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้า ข้อที่เก้า หน้าที่หกสิบสาม พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง และรู้ธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วนั่นเอง เจริญพร